คือที่ผ่านมานะคะ มีการคำนวณขนาดยาในเด็กทารกและเด็กเล็กนะคะ มีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างค่ะ
การให้ขนาดยาที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้การรักษาไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่จะได้รับนะครับ อย่างเช่น หากให้ยาในขนาดที่ต่ำไป ก็จะทำให้ไม่มีผลต่อการรักษา แล้วก็หากว่าเราให้ขนาดยาที่สูงไป ก็จะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ แล้วก็อาจเกิดอันตรายต่ออวัยวะต่างๆของร่างกายได้ครับ
ปัญหาจากการปฏิบัติงานด้านเภสัชกรรมที่เกิดความคลาดเคลื่อนทางยา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรุใน จึงได้เริ่มต้นวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการให้ยาของแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ มีการสำรวจรายการยาที่มีทั้งหมดในห้องยา และทำการค้นหาขนาดยา และข้อมูลทางยาจากอินเทอร์เน็ต และหนังสือวิชาการที่เชื่อถือได้ เขียนโปรแกรมคำนวณขนาดยา และส่งโปรแกรมให้เภสัชกรโรงพยาบาลเกาะยาวชัยพัฒน์ตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนติดตั้งโปรแกรมในเซิร์ฟเวอร์ของโรงพยาบาล โดยให้ชื่อโปรแกรมนี้ว่า โปรแกรมคำนวณขนาดยาในเด็ก และโปรแกรมอรรถประโยชน์ด้านเภสัชกรรม
หลังจากมีการนำโปรแกรมมาใช้นะคะ เราพบว่าความคลาดเคลื่อนทางการใช้ยาลดลง มีความถูกต้อง มีความสะดวกในการคำนวณขนาดยา มีความปลอดภัยในกลุ่มผู้ป่วยหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้น้ำบุตรเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ผู้ป่วยมีความมั่นใจในสถานบริการใกล้บ้าน ซึ่งเขาสามารถมาใช้ได้โดยใช้สิทธิประกันตนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
มียาแก้หวัดลดน้ำมูกแล้วก็อีกตัวนึงเป็นยาแก้ไอเนาะกินเหมือนกันเลยเนาะอย่างละสอง
ปัจจุบันผู้ใช้โปรแกรมเสนอให้เพิ่มการคำนวณขนาดยาในผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆ เพราะโปรแกรมนี้อำนวยความสะดวกในการคำนวณขนาดยาให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และยังทำให้บุคลากรได้รับทราบข้อมูลอื่นๆ ที่รวมอยู่ในโปรแกรม ก่อนการพิจารณาสั่งจ่ายยาให้กับผู้ป่วยแต่ละประเภท ซึ่งส่งผลดีต่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เกิดความพึงพอใจทั้งผู้ป่วยและผู้ทำการรักษาจึงนับว่าโปรแกรมคำนวณขนาดยาในเด็ก และโปรแกรมอรรถประโยชน์ด้านเภสัชกรรม ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรุใน เป็นโปรแกรมต้นแบบของการแก้ปัญหาความคลาดเคลื่อนทางยา ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ส่งผลดีโดยตรงต่อสุขภาพของคนในชุมชนพรุในจังหวัดพังงา
มั่นใจในการรักษาของโรงพยาบาลค่ะ เวลามารักษาก็ใช้บัตรประกันสุขภาพ ไม่มีค่าใช้จ่ายและแถมยังอยู่ใกล้บ้านอีกด้วยค่ะ